สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้จะพามาดูสินค้าในร้านนะครับ กับบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆนะครับผม ลูกค้าที่สนใจ รถไถเอาไปทำนานะครับมาชมได้นะครับ ผมจะพาดู ประมาณหนึ่งนะครับในโกดังนะครับ อย่างโครงโกลเด้นโบนี่ก็เข้ามาแล้วนะครับโครงโกลเด้นโบนะครับ ตัวนี้ สามหมื่นสี่พัน ครับผม สามหมื่นสี่พัน จะเป็นล้อโตนะครับ เอาเป็นใบหกก็ได้นะครับผมนี่ถ้าเป็นใบสี่อย่างนี้ก็ สามหมื่นสามพัน นะครับ เป็นใบห้าวงสามสิบใบหกวงยี่สิบเจ็ดหรือว่าจะเป็นล้อเดฟนะครับ เพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองใหญ่แล้วนะฮะโกลเด้นโบครับ ถ้าล้อธรรมดาก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะ เพิ่มขึ้นมาก็จะมี มุยเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว ก่อนรุ่นโปรนะฮะ ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับรับเองนะฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน เราเปลี่ยนเป็นล้อใบหกวงยี่สิบเจ็ดก็อยู่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ นะเราเปลี่ยนเป็น เพิ่มสเปคล้อขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นโมเล่สองร่องนะครับ สองร่อง ย่ำนาเกียร์สองได้นะครับสำหรับลูกค้าที่แบบ เน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานจริงอ่าย่ำนาเกียร์สองก็ทำนาได้นะครับงบไม่ถึง สี่หมื่น แต่สำหรับ ลูกค้าบอกว่าเพิ่มอีกนิดนึงนะ นะครับจัดเป็นตัวใหม่ครับ สี่หมื่นสองพัน ครับ เป็น เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า Pro ครับผม ก็จะได้เป็นโมเล่สามร่องนะฮะโมเล่สามร่องแล้วก็ บังโคลนห่อเรือเลยนะครับ ล้อก็มาจากโรงงานเลยครับ จะเป็นใบหกวงยี่สิบเจ็ดนะฮะ สี่หมื่นสองพัน บาท หางก็ไล่เบามานะครับผม อย่าง ด้าม ด้ามคันเกียร์นี่ฮะนี่ มันจะยาวกว่ากันนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ตัวนี้มันจะเต็มมือพอดีนะครับตัวนี้เหลือนะครับนี่ นี่ครับเหลือเห็นไหมฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าเป็นล้อใบ สี่นิ้ววงสามสิบนะครับ ตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน ครับ อ่า ถัดมาจะเป็นนกหนึ่งสี่หนึ่ง New Max ครับผม ก็เมื่อวานก็เข้ามา คันหนึ่งนะครับผมพร้อมกับบางนานะครับมาคู่กันเลย สี่หมื่นห้าพัน ครับ ลูกลูกค้าเลือกล้อได้ทุก สเปคทุกแบบนะครับที่โรงงานเขาทำมานะฮะ ที่สั่งมาจะเป็นล้อเดฟนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับของแถมก็มีสายพานน้ำมันเกียร์ นะครับสลักแล้วก็ บังโคลนหลังนะครับคู่หนึ่งนะครับเป็นแผ่นคู่หนึ่งนะฮะของนก ตัวนี้ หางก็จะยาว อ่าสองเมตรนะครับแฮนด์ปรับยาวขึ้นนะฮะ แล้วก็ ด้าม คันเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์กลาง สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเป็นโครงสยามนะครับหรือว่าโกลเด้นโบคันเกียร์มันจะสั้นกว่านกนะครับ ตัวนี้ก็จะยังใช้คลัตช์อยู่นะครับถ้าเป็นนก จะเป็นสายพานนะครับขึ้นแบบสายพาน ตัวนี้ถ้าลูกค้านาหลมมากๆคลัตช์มันจะ ไหม้เร็วนะครับอาจจะได้แปลงคลัตช์อีกนะครับ แต่ถ้าถามว่าเบาไหมเบานะครับสยามกับโกลเด้นโบนี่เบา นะฮะแต่ว่าข้อเสียก็คือ คลัตช์อาจจะไหม้นะครับถ้ามีหล่มมากๆเนาะ ครับอันนี้ก็อยู่ที่คนใช้งานนะครับ ก็มีบางนา มีบางโคนเขียวบางโคนแดงนะครับ แล้วก็ผมจัดไว้พิเศษตัวหนึ่งจะเป็นบางโคนสีเหลือง นี่นะครับ ที่แถมมาก็จะเป็นสลักสองตัวนะครับ ร้านเราก็จะจัด สายพานให้นะครับแล้วก็ เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ อะไรหาง่ายครับนี่เราสแกนไลน์ สั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลย เฟืองใหญ่แข็งแรงครับ โครงบางนานะฮะ ส่วนนกเราก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ขายดีครับภาคอีสานนกอะไรมีรองรับครับ เบอร์โทรก็มีนะฮะประกันหนึ่งปีครับเช่นกันนะครับ ทั้งบางนาทั้งนกทั้ง โกลเด้นโบนะครับผม ถ้าเป็นคูโบต้าประกันสามปีนะครับประกันด้านในนะฮะ สดผ่อนได้นะครับสดผ่อนได้ มาดูฝั่งเครื่องนะครับก็มียันมาคูโบต้านะครับ คูโบต้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ยันมาหนึ่งห้าศูนย์เช่นกันครับ ของแถมแล้วก็จัดให้เป็นวินข้างนะครับวินข้างเครื่อง นี่ตัวนี้จะแถมให้นะครับอ่า ประกันสามปีนะครับของ แซด ที ครับ Golden Bow สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับผมตัวนี้ประกันหนึ่งปีนะครับ อะไรมีรับรองนะครับ นี่ครับมีทั้งอะไร Golden Bow อะไรคูโบต้านะครับอะไรแท้อะไรเทียบนะครับ มีรองรับนะครับ ตัวนี้อะไรชุด Golden Bow ฝั่งนี้ก็จะเป็นชักล่องนะครับชักล่อง รับเองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม เลือกได้เลยนะครับจะเอาแบบไหนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับตัวดำ ก็คือใส่สลักนะครับตัวนี้ใส่ไม้นะครับใต้ไม้ ก็ใส่สลักเดินตามนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แล้วก็จะมี ล้อเหล็กครับผม เจ็ดพันห้า นะครับเป็นใบห้าวงสามสิบ ไล่เบานะครับสูตรไล่เบา พวกนี้ก็เริ่มต้น เจ็ดพันห้า ครับเป็นใบหกวงยี่สิบแปดครับ แต่ถ้ามีกันฟางเพิ่มอีก หนึ่งพัน ครับเป็น แปดพันห้า ครับ ตัวนี้ก็ เจ็ดพันห้า นะครับใบหกวงสามสิบ ตัวนี้เป็นล้อเดฟนะฮะ วันนี้ก็มีขุบครับผม หมื่นสองพัน ครับขุบเมตรห้าสิบ ของมิตรชาวนานะฮะ ถ้าตัวถาด ขึ้นถาดแบบว่าเป็นสปริงนะครับอยู่ที่ หมื่นสองพันห้าร้อย ครับเมตรห้าสิบ ถ้าลูกแบบวงก็ หมื่นสามพันห้าร้อย ครับ ฝั่งนี้เป็นโครงนกสิบหกนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทครับประกันหนึ่งปีครับ หางยาวครับมีลุยหล่มครับผม หนึ่งสี่หนึ่งก็อยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับสเปคล้อลูกค้าเลือกได้นะครับผม นะฝั่งหลังจะเป็นโครงนกนะครับ ผานนั่งไถผานสี่อยู่ที่ หมื่นแปดพัน ครับ ผานหกอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับผม โกลเด้นโบก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นล้อธรรมดานะครับ ล้อยางล้อยางแท้อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ครับ ยางหล่อดอกอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ครับ ของปืนใหญ่นะครับของปืนใหญ่คู่ ยางหล่อดอกก็ งานงานเนียนละเอียดนะครับ กระทะปืนใหญ่ ยางแท้ ห้าพันแปดร้อย ครับ ด้านนี้จะเป็น ไม้กระดานรูปเทือกนะครับ หกศอกอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ครับผม เจ็ดศอกอยู่ที่ หกพัน ครับ ถ้าเป็นไม้ยางอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นไม้กระบากนะครับไม้กระบาก นี่ครับ มีเหล็กครอบนะครับเหล็กครอบด้านข้างนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะพับได้นะครับ เบาะพับได้ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน ครับตัวไม้กระบากนะครับ ไม้ยางอยู่ที่ ห้าพัน บาท ตัวนี้หน้าร้านนะครับลูกค้าทางเสลภูมินะครับมาจัดเป็น โครงบางนานะครับไปกับเครื่อง แซด ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัดนะครับ
ลองเลย นั่นใส่หนึ่ง
เดี๋ยวเรื่องความเบียดเบียด
ไปโยก
ง่ายแบบนี้นะ
จอดดึงไปสุดดึงไปสุดว่าง
รถก็ว่า ไปถอยถอยไป
เดี๋ยวรถเราไปก่อน